สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้านิเคอิบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 8 ศุกร์ที่ 8 กรกฎาคม 65 แล้วเนาะ นิเคอิเช้าตัวเด่นของเราก็คือ 0 กับ 3 นะคะ ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 เนาะ 00 03 04 08 09 เน้นรูดตัวเด่นเอานะ 3 ก็ 30 31 34 35 36 10 13 14 15 19 40 42 46 47 0 3 1 9 3 4 3 3 2 1 4 3 0 3 3 เนาะ หรือจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้เด้อ 0 3 3 0 0 1 1 0 0 4 4 0 4 3 3 4 3 ตัวก็จับเอาตรงนี้ก็ได้ 1 4 3 3 0 1 4 0 1 1 4 3 จับเอาตรงนี้ก็ได้นะ ต่อไปนี้ KE บ่าย ตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 ตัวรองก็คือ 6 กับ 3 5 กับ 50 53 56 58 59 80 81 82 83 85 86 60 61 62 63 68 30 32 33 35 38 39 386 565 815 582 358 อย่าลืมว่าขึ้นไปซื้อเช้าด้วยเด้อ จับคู่ก็ 8 5 5 8 8 3 3 8 8 6 6 8 6 5 5 6 นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กับช่องน้ำเพชรพารวยด้วยนะ เอาบ่ายมาซื้อเช้าด้วย เช้ามาซื้อบ่าย 4 ตัวเนี้ยหรือจะเอา3ตัวขึ้นมาซื้อก็ได้เด้อ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ คำเตือนจากทางช่องไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะ ช่วยกดให้หน่อยทำออกมาให้ดูฟรีๆนะ สำหรับคลิปนี้ก็โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ